การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท. ภูมิภาคภาคกลาง ร่วมกับสายการบินไทยสมายล์ สายการบินแอร์เอเชีย สายการบินนกแอร์ รถเช่า AVIS dtac Canon KEEN และ VIVO จัดกิจกรรมการแข่งขัน Amazing ไทยเท่ Competition 2020 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวผ่านแนวคิด เมืองไทย สวยทุกที่ เท่ทุกสไตล์ โดยเชิญชวนกลุ่มนักท่องเที่ยวเจนวายร่วมคัดเลือก เพื่อเป็นตัวแทนนักท่องเที่ยว ร่วมกิจกรรมแข่งขันสร้างสรรค์ทริปไอเดีย 10 สไตล์เท่ๆ ร่วมค้นหาเรื่องราว และแรงบันดาลใจที่สดใหม่ Untold Unseen ในพื้นที่ 5 ภูมิภาคทั่วประเทศ ชิงรางวัลมูลค่า 500,000 บาท กิจกรรมครั้งนี้มีผู้สมัครจำนวน 260 ทีม จากทั่วประเทศ โดยคณะกรรมการได้คัดเลือกเข้ารอบสุดท้ายจำนวนทั้งสิ้น 50 ทีม ซึ่งจะเป็นตัวแทนนักท่องเที่ยว 10 สไตล์เท่ ได้แก่ สไตล์ Hipster สไตล์ Green Lover สไตล์ Young at Heart สไตล์ Conqueror สไตล์ Digital Nomad สไตล์ Social Story สไตล์ Camera is My Life สไตล์ Voluntourist สไตล์ Me Myself and I และสไตล์ Foodie โดยทั้ง 50 ทีม พร้อมที่จะออกเดินทางไปแข่งขันค้นหาเรื่องราวเท่ๆ Untold Unseen จากทั่วประเทศ มานำเสนอทริปไอเดียเท่ๆ ชวนนักเดินทางรุ่นใหม่ออกไปเที่ยวให้ทั่วเมืองไทยในสไตล์ของตัวเอง การแข่งขันจะเริ่มขึ้นในเดือนกรกฎาคม 2563 และจะประกาศผลผู้ชนะในวันที่ 20 สิงหาคม 2563 สามารถติดตามการแข่งขันได้ที่ www.thaithe10style.com/blog
ในส่วนของ Amazing Thai Competition 2020 เนี่ยนะครับ เราก็ เปิดรับสมัครนักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับ ให้มาสมัครโดยการ ให้ออกไปถ่ายทำในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ตามธีมต่างๆนะครับ ทั้ง 10 ธีมที่ทางทท.เป็นผู้กำหนด ในแต่ละภาคเนี่ยก็จะได้ภาคละ 10 ทีมที่ออกไปร่วมแข่งขันในทุกภาคทั่วประเทศครับ แล้วก็จะออกมานำเสนอให้กับนักท่องเที่ยวเพื่อเชิญชวนนักท่องเที่ยวเนี่ยให้ออกไปในมุมมองต่างๆ ในสไตล์ต่างๆ เพื่อให้เกิดแรงบันดาลใจในการท่องเที่ยว ก็ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ มีลงไปทุกภาคนะครับ ภาคละ 10 สไตล์นะครับ อยากจะเชิญชวนให้กับนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ที่ www.thaithe10style.com ครับ ขอบคุณมากครับ